พันดอกทานตะวัน
โค้งโค้งไปหาอีตะเวนพร้อมเลยพี่น้อง
แปด
สามดอกคุณตัวนี้พี่น้อง คุณตัวนี้โอ้ย
นี่จ้ะ
สอง
สองดอก พี่ตาแท้
งามงามพี่น้อง
เอาดอกใหญ่ก่อนอยากจะ
หมู่ใหญ่เด้อหมู่นี่แต่ว่าอยู่ห่างกันจักหน่อยเด้อครับ
แม่นค่ะ
นี่อีกหนึ่งดอกครับผมนับไปนำกันเลยพี่น้องมานี่ดอกสองครับเดี๋ยว เบิ่งครับผมเบิ่งนี่
พี่ค่ะ
เลี้ยงกันมาเลย
ก๊อฟ
พี่น้องเบิ่งเด้อ ปื๊ดพุ่น โพโลเลยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ลากอยู่
จะค่อยมาอีก
ป่าเป็ดดอกไปนะจ๊ะ
นี่ครับผม
สวยๆจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องก๊อฟสายลุยกันอีกเช่นเคยครับผม
ผู้ชม
มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวก๊อฟและสาวเปลว เหมือนเดิมครับผมเอา วันนี้ก็เป็นอีกวันเนาะ
ค่ะ
มาหาเห็ดผึ้งครามพี่น้องไป
เห็ด
จังไดก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผมนั่นพอแล้วดอกนึงครับผม
ข้ามค่ะพี่น้อง หนึ่งดอก
มา
อยู่หลังอ้ายอีกดอกหนึ่ง
ใส่เนี่ยอยู่พุ่นอีกดอกนึงเอา
อยู่หลังน้องอีกดอกหนึ่ง
ลุยครับผมมาชมความงามของเห็ดผึ้งครามนะพี่น้อง พิกัดก็อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผม ไปลุยน้ำกันครับผมไปลุ้นไปชมน้ำกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเห็ดก่อน นี่หมุนอยู่เลย
ไหน
นี่เด้ ดอกพอดี
ดอกพอดีคำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ เป็นมากินในป่าหยาสิแม่เนาะ
แม่นครับผม
ดอกที่สามมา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 
อีกดอกนึงครับผม
ดอกนี้ขึ้นมาเลยอ่ะ นี่
ดอกนี้สวยๆเลย
อ่านซ้อนให้ค่ะ นี่จ้ะ
ไปครับผม
ทองเหลืองอุยหุยคือ
ไปลุ้นไปชมน้ำกันเลยพี่น้องเด้อ ไปครับผม อีกดอกนึงครับผม
สวยเลย ไปแล้วก็
อยู่ที่อีกดอกนึงครับผม
ไหลไป ไหลไปไหลไหล
ไหลมาพี่น้องไหลมาน้ำกันครับผม นี่ โอ้ยมดแดง มดแดง
อีกแล้ว
มดแดงเต็มแขนพี่น้อง
ไปแม่ไอ้
เอาครับ เอาพี่อีกเด้อพี่น้องเด้อ พี่อีกดอกนึงครับผมย่างอ้อมเลยเงาไม่เอานี่ มดแดงดูดีดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้น
อ่ะนี่ห้างมัน
นี่ครับผม นี่ห้างมดแดง ไปครับผมไป ไปมดแดงกัดครับผม อีกดอกนึงครับผม มาพี่ลัน นี่ดอกไงได้พี่น้อง นี่
ป้า เดี๋ยวครับ
อู้ดอกนี้
ขายาว เจออีกแล้วจ้า
มาพี่น้อง มาพี่ครับผม
โอ้ แมงกินขาเพิ่น
แมงกินขา พี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับผม
เอาสิหมุนมาพี่บ่ ฝันซ้อนหลายจ้ะ
หมุนเอาพี่น้อง เป็นตัวนี้ ไปครับผม มา เอาพี่ครับผม โอ้โห พี่ใส่หลักสาวเปลว เจ้าก็ย่างไปนี่ โอ้ย โอ้ย เหยียบ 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 พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง
สามดอก
นี่ดอกหนึ่งครับผม มา อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นปะ
นี่ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า นี่
ใส่ โอ้ย นี่สวยๆ ครับผม สอง
สองดอก ตาแท้ เบิ่งดอกทองเพิ่นได้อ้าย
เหลือง เหลือง งามๆ ครับผม เห็ดผึ้งคาม แกงหวานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินกัน เอาไปซิมเบิ่งพี่น้อง
แล้วจะติดใจจ้า
แม่นครับผม มาพี่ครับผม พี่ครับผม พี่กับพี่วรรณภาพาลุยครับผม กับบ่าวสวงเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> พ้อกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้
อุ้ย สวยแท้
งามงามพี่น้อง
เอาดอกใหญ่ก่อน อยากจะ
ไปอีกครับผม มา ย่างมาอีกพี่น้อง นี่ยาวๆ เลยครับผม
โอ้ย ย่างขากันลังซัง เสื้อเพิ่นขึ้นหลาย
งาม งามพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นนำกัน ไปชมนำกันอีก เอา นี่อีกพี่น้อง เอา ไปอีก ย่างไปอีกครับผม
พี่ออฟเห็นไหม
อีกดอกนึงครับผม พี่น้องหมู่ใหญ่เด้อหมู่นี่แต่ว่าอยู่ห่างกันจักหน่อยเด้อครับ
แม่นค่ะ
นี่อีกหนึ่งดอกครับผมนับไปนำกันเลยพี่น้องมานี่ดอกสองครับเดี๋ยวนี่ดอกน้อยนี่ครับผมสองสิได้ยี่ดอกประมาณสัก10ครับผม แต่ห่างอยู่ห่างกัน
ดอกพอดีแกงจ้ะพี่น้อง
นะครับผมสองเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คู่ครับผมสามสี่ครับผม ใช่ละครับเดี๋ยว เขาเบิ่งไป จักสิจำได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิพาย่างไป
ไปอีกครับผม
ดอกนี้คือดอก ใหญ่ดีแท้
โอ้สวยๆเลยพี่น้อง
โอ้ยมันซ้อนหลายค่ะ
ครับผมขึ้นมาอีกพี่น้อง
สวยค่ะ
มาพี่น้องบัดนี้ พี่สาวเขียวมา จักดอกอ่ะ
ไอ้พี่สองดอก
สี
นี่
เอาพี่ก่อนเงินจักดอกกับผู้โอ้สาวเขียวเจ้าขึ้นยังขวมมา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 พี่ก่อนพี่ก่อน โอ้ย เอาพื้นไปน้ำเนี้ย จักดอกอะเนาะ
นั่นหลงทาง
ลืมละ จักดอกกับผู้พี่น้อง
พี่น้องนับเอาโลด นับซอยกันนับซอยกันค่ะ
พี่ครับผม พี่สองครับ ดอกน้อยเลย พี่น้อยพี่นึง
บ่มีมดแดงอีกตัวมดเขาอันต้นไม้
แกง แกงน้ำดัน นี่เดี๋ยวออกมาทำไม ทั้งหมดแดง นั่นทั้งหมดแดง
เอา เออแม่นอีแท้ ถือแล้ว อ่ะ
มา ใช้ละครับเดี๋ยว
พี่
เฮ้ยเอาไปพาไป ตามเพิ่นไปพี่น้อง มดแดงกับกัด งามครับเอาไปไปอีก อีกสองครับผม เสียงเนาะโดนเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ใส่อีก
เบิดแล้ว
ว้ายเบิดว่าท่าน พี่เด้ นี่เนาะ นี่ครับผม น่าจะเบิดแล้วครับ
นี่จ้ะ
อยู่ห่างกันโพดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง เกิดจุ่มกันเด้เนาะ คือเห็ดเผิ้งเขานี่ โอ้ย พี่น้อง สนุกเบิ่ง
แต่ส่ำนี้กับ
อันนี้ก็ได้ลุ้นไกลๆเด้อพี่น้องนะ
แม่นค่ะ
งามๆพี่น้อง
ผ่านดอกทานตะวัน
โค้งโค้งไปหาอีตะเวนพร้อมเลยพี่น้อง ไปครับผม อ่ะ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง นี่ บ่ทันสลาอยู่เด้อพี่น้อง บ่ทันสลาอยู่ครับ มันแข็งๆอยู่พี่น้อง เคาะปกๆ
ปูนแล้ว
โอ้ย เสียง
ของแท้
ไปครับผม
สองดอก
สองดอกบ่ โอ้ย บ่เห็นพี่น้อง นั่น ผิดกัน พี่น้อง พ้อของแซ่บเด้อบาดนี้
เห็ดผึ้งข้าวทรง
อู้ย เห็ดผึ้งข้าวเจ้าพี่น้อง
ดอกว้าย ขอบคุณค่ะ
มาครับผม
ให้ขอบคุณวะ อุ้ย เสื้อเพิ่นปกไปค่ะ แล้วอาบลากอยู่
แล้วค่อยมาเอาอีก
ปาดเด็ดดอกไปนะจ๊ะ สวยๆจ้า
โอ้ย ขาบนนี้พี่น้อง
ไอ้ก๊อฟอย่าเปิดคืน
เสื้อเพิ่นพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย ปกไว้ ปกไว้ ปกไว้
ขากดู
ปกไว้ ปกไว้ ปาด
อุ้ย เสื้อเพิ่น
ปูนท้อง
งั้นครับผม มา ดูพี่เด้อพี่น้อง
สวยมาก
พี่ครับผม สองดอกครับผม พี่น้อง สองดอกครับ ดอกจุ่มพี่น้อง พูดนะ งามๆครับผม เอานะ นั่งเลย แขนตึงกันพี่น้อง ไปครับผม โอ้ย ครับผม งามๆ อยู่
เบิ่งท้องไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ
มาครับผม พ้ออีกหนึ่งหมู่
แปด
สามดอกคุณตัวนี้
ท้องไป
ว่าเป็นสามดอก น้ำปัก
มา มาอีก
มาอีก เหยียบ เหยียบ เดี๋ยว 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 นี่ อีกสีหนึ่ง นี่อีกสีหนึ่งพี่น้องนั่น มุมกล้องทางขวามือบางหันนี่พี่น้อง อันนี้อีกครับ เดี๋ยว โอ้ย นั่นเห็นอีกละ
ไหน
พี่
อ๋อ แวบๆ เห็นแต่หัว
หัวโทโร่เลย โอเคครับผม อ๋อ สวยๆ ครับผม ไป มึงครับผม มึงไง
พี่
เลี้ยงกันมาเลย
ก๊อฟ
พี่น้องมึงเด้อ ปื๊ด พุ่น โทโร่เลยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
พูดไปขอบคุณทั้งพุ่น พุ่น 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 แล้วไปเอา เอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา บ่ต้องบอกหลายอย่าง
เอา มา นำเลย
มา ก๊อฟ
นี่ ยาวขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
มึงไง
ขออนุญาตเก็บเด้อจ้ะ
สวยๆ ครับผม
แล้วก็
งามเลยมูล
อันนี้เหยื่อเพิ่น
ดู เป็นแถวครับ
ตะกร้า โอ้ย หลุดมือ ส่งแตกถูกบ่ล่ะ ไป
มาที่อีกครับผม อู้ ดอกหนึ่ง นั่นอยู่ข้างก่อน นั่นเห็นไป เห็นไป เห็นไป
อ๋อ
นั่น ย่างไปเอา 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 เห็นล่ะ
นี่บอก
เออ พี่ออกแล้วไหม เอา พี่น้องรอดกว้างไปเฮา นี่
นั่น จ้า
สวยๆ ครับผม เอา มา พี่น้อง มาชมผลงานเลยครับผม
ดอกอ่อนๆ เนาะค่ะ
สวยๆ ครับผม
เห็ดผึ้งคามค่ะพี่น้อง
เห็ดผึ้งคามพี่น้อง ท้องเหลือง เออ เฮ้อ พี่น้องเอ้ย
ใครอยากซิมอยากแกงทักหาบ่าวก๊อฟเลยเด้อ
แม่นครับผม
จ้ะ ของแซ่บก็คือนี่ละจ้า บ่าวก๊อฟ
ป่ะ เฮาได้เวลาเมือบ้านเมือซองแล้วเนาะ เอาพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม จังใดคลิปนี้บ่าวก๊อฟสาวเปลวกะสิลาไปก่อนเด้อครับผม จังใดไปพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ